สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมล้อเหล็กนะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับผม ขนาดวงล้อก็28นิ้วนะครับ นี่ครับล้อเหล็ก วงล้อ28นิ้วเล็บล้อ3นิ้วนะครับ ตัว ด้านในวงล้อก็สามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับผมเลื่อนปรับ นี่ครับเลื่อนปรับขยับได้ ตามใจที่ชอบนะครับนี่ วงล้อนี่ขนาด ราคา 3,900 บาทนะครับผม 3,900 บาท มีหลายคู่นะครับ เข้าร่องมันร่องอ้อยได้สบายนะครับใส่รถไถนาเดินตามครับผม สินค้ามีเยอะนะครับ ขนาดวงล้อ จะมี2รุ่นนะครับมีขนาด28 นิ้วแล้วก็มีขนาด25 นิ้วนะครับ อ๋อขออภัยนะครับตัวนี้เป็น25 นิ้วนะครับผม25 นิ้วนะครับตัวนี้ขนาดวงล้อ25 นิ้วราคา 3,900 บาทนะครับ ตัวนี้25 นิ้วเรียบร้อย3นิ้วนะครับ ส่วน28นี้ราคา 4,200 นะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผานพวนนะครับนี่ผานพวนเข้าร่องมันร่องอ้อยครับนี่อันนี้เป็นโครงผานพวน นี่เป็นโครงนะครับยังไม่ได้ประกอบนะครับ เป็นโครงตัว A นะครับ ตัวนี้ก็ขายแยกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคานี้ก็ยังไม่แน่ใจครับก็โทรมาสอบถามเอาครับ ตัวนี้ก็เป็นขานะครับนี่เป็นขาของ5ขา A นะครับนี่5ขา A ขาก็ขาแยกนะครับ ก็โทรมาสอบถามเอาครับ ขาก็จะมีขา5ขา A แล้วก็มี2ขานะครับ2ขา ตัวนี้ครับ นี่2ขา เป็นแบบ ขานี่จะเป็นแบบใบขี้เมาเอ้ยใบหัวหมูนะครับ ใบหัวหมูครับ นี่ใช่หมดแล้วครับกองอยู่นี่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ขายแยกเหมือนกันครับ สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับผม นี่ก็ใช่ครับ ผานพวน2ขา5ขาเข้าร่องมันร่องอ้อยครบชุดนี่ 3,900 นะครับ2ขา พร้อมโครงนะครับ 3,900 5ขาพร้อมโครง 3,900 ล้อเหล็ก 3,900 เหมือนกันครับยังไม่รวมส่งครับ แต่ว่าทางร้านก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 แล้วก็ 0811206955 นะครับ สนใจตัวไหนก็ สอบถามกันได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ